มาเริ่มเลยจ้าช่วงมื้อหนูจนที่ตลาดสดเซฟวันโก คือเขาขายอังสองโคบอีกแล้วแม่หม่าล่าเสียบไม้ไม้ละห้าบาทคือถูกเวอร์ร้านสถานีหม่าล่าเลยแล้วคือมีของให้เลือกเยอะมากฟินสุดผักเนื้อหมูลูกชิ้นไส้กรอกคือมีหมดไม้ละห้าบาทไม่พอจ้าสิบไม้ก็คือแถมฟรีอีกหนึ่งอ่านี่ดูของสดๆใหม่ๆทั้งนั้นเลยจ้าเบคอนพันเห็ดเข็มทองหมูสามชั้นชิ้นหนาได้แบบไม่ต้องคิดเลยอ่ะทุกคนเสร็จก็จะได้บัตรคิวรอปิ้งแบบนี้นะ
หมา ที่ อือ ทั้งสุด หยิบ หยิบ
นี่ให้ดูตอนเขาย่างเขาทาเนยด้วยนะทุกคนคือกลิ่นหอมมากทาลงไปฉ่ำๆเลยจ้า
ทา
ย่างร้อนๆเกรียมๆคือแบบโอ้โหน่ากินสุดเสร็จเอามาทาซอสหม่าล่าแบบ
ย่าง
glossy แบบนี้คือแบบอุ้ยน่ากินมาก แล้วก็ตามด้วยโรยผงหม่าล่าไปแบบจุกอื้อหือแซ่บซีดมากทุกคนสีคือแซ่บถ้วยที่ถืออยู่ให้ทายกี่บาทบอกเลยว่าได้เยอะมาก
สุด
แต่ราคาไม่ถึงร้อยเราหยิบคาคากันมาเลยนะทุกคนโคตรคุ้มโคตรอร่อย
โคตร
ใครที่เป็นสายชอบกินหม่าล่าเสียบไม้แซ่บๆนะ แนะนำให้มาร้านนี้เลย พิกัดสถานีหม่าล่าตลาดสดเซฟวัน